วันนี้ครับผมจะมาเปิดซองการ์ดดิจิมอนครับ และนี่เป็น BT 20 แล้วชุดนี้นั่นเองครับ โอ้โห ชุดที่ผมรอคอยครับ นี่คือชุด Over the X ครับ และชุดนี้มีอะไรเด่นๆครับ Royal Knight ครับ เพื่อนๆรู้จัก Royal Knight ไหมฮะ Royal Knight ของในกลุ่มดิจิมอน ใครติดตามดิจิมอนจะรู้จักอย่างดีครับว่าเป็นกลุ่มที่แบบโคตรเท่ท็อปเปอร์เนี่ยได้ข่าวว่ามันเจ๋งมากนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็น full แล้วนะครับ มาเปิดดูครับ มาท็อปเปอร์ อุ้ย โอ้เงาวับมาก oh my god เอาเวนคิดมอนอุ้ยนี่โค้ดอะไรอ่ะ อ๋อ โค้ดเมทัลการูมอนครับ ที่เป็น run number นั่นเอง โอ้สวยมากเลยอะเอาเวนคิดมอนนะฮะ โอเคป่ะ งั้นเราเปิดกันเลยดีกว่าครับ ตัวที่เป็นเซกเนี่ย มันจะเป็นตัวของเซฟากามอน S นะครับ แล้วก็โอเมกามอน X ผมอะอยากได้โอเมกามอน X ครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยผมก็เล่น deck นี้อยู่แล้วนะครับ เป็น deck ของ Royal Knight ถ้าเกิดดูกันไปเมื่อปีก่อนๆชุด BT 13 มันเป็น Royal Knight ครับ ที่เป็นการ์ดทองทองที่ผมเคยเปิดนะครับ ถ้าเกิดเราเอานี้มาปุ๊บ มันจะเสริม deck นี้ได้ ถ้าเกิดแบบคุ้มๆนะ ผมว่า อุ้ย ได้เจสมอนครับ ชุดนี้มันมีนี่ด้วยครับ เป็นเจส GX นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ผมอยากได้มากๆครับ เจส GX เพื่อเอามาเสริมครับให้กับแก๊ง Royal Knight ครับ เพราะว่าเขาคือหนึ่งใน Royal Knight นะ <laughs> แล้วเป็นใบ S ด้วย อุ้ย ใบ S ข้างหลัง เอ้า Heavy Metal Damon ครับ อันนี้เป็นสายใหม่ของอิมมอนนะครับ ที่อยู่ในเรื่องของDigimon Liberator อุ้ย วอร์มอน ได้เล่นแน่ๆครับ อันนี้เป็น deck ที่เอาไว้เล่นกับอิมไวรัสนะครับ เราเรียกกันว่าอิมไวรัส นี่มีสติงมอน นะฮะ อิมมอนนะครับ เอ้า อ๋อ นี่ใบ rare ครับ ไม่ใช่ SR นะครับ ได้ไหม นี่ครับ คอหลักเลย ของ deck Royal Knight ฮะ อันนี้คือเจ้าโอเมกามอนครับ มันเป็นโอเมกามอน มันถ้าเกิดมัน on play ลงมาและ secure เราเหลือ 1 หรือน้อยกว่าเนี่ย เราสามารถโวเป็นโอเมกามอน X Antibody จากมือได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวมันตายเนี่ยมันจะกลับไปที่ใต้ของเจ้าอิกตาซิลนั่นเองนะฮะ อันนี้ใช้นะครับ ใช้แน่ๆ อัลฟามอน อันนี้ใช้ครับ อันนี้ใช้ คือโชคดีนะที่มันไม่มีระดับ PA อ่ะ เพราะ PA มันไปอยู่ที่อัลฟามอนโอริเคน ไอใบนี้ก็ต้องใช้นะครับ ใน deck ของ Royal Knight Imperial Damon ครับ Dragon Mode ครับ อันนี้ไวรัส อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรานั้นได้เล่น Im Fighter ได้แบบง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันลงมาแล้วมันบึ้มบึ้มจากนั้นเสร็จปุ๊บ มันสามารถโวขึ้น Fighter Mode โดยที่ไม่ต้องจ่ายด้วย ไม่รู้จะได้ใช้เยอะน้อยแค่ไหนครับ ผมว่าน่าจะใส่ ในระดับหนึ่งนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวที่แบบมันไม่ต้องเปลือง memory ที่ผมตามหานอกจากโอเมกามอน X แล้วครับ ผมตามหาเจ้านี่ นั่นคือคูบอย ซึ่งคูบอยเนี่ยมาเอาไว้เล่นใน deck ของ Royal Knight คือผมชอบประวัติของเจ้านี่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นคนที่สอนโคตะแล้วก็ตัวยูจินะครับ เพื่อเล่นดิจิมอนการ์ด แล้วตัวเขาเนี่ยเหมือนเขาเล่น deck ของโอเมกามอน แล้วก็ dukemon X ด้วย แต่ไม่รู้จะได้ PA หรือเปล่านะ PA ผมว่ามันเท่ มันหล่อมาก หนุ่มน้อยคูบอย วิอ้าว SR ออกแล้วครับ SR ใบที่2ครับ เป็นเฟนริวลูกามอน ทาเคมิคาซุจิ นะครับ นี่เป็นตัวของ Digimon Seeker นะครับ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วผมว่านะ มันออกมาเก่งเกิน ออกมาทุกชุดเลยนะฮะ ได้แล้ว นี่อันนี้เป็นธรรมดานะครับ ไม่ใช่ PA อ๋อ มีนี่ด้วยนะ ในชุดนี้มี Chaos Mon ด้วย เป็น Chaos Model Arm นะครับ อันนี้แบบเล่นดูดีเลย ลองเล่นแล้วโคตรดูดีเลย แก๊ง Royal Knight เนี่ย มันมีอยู่แค่ไม่กี่คนที่ต้องการครับ ตอนนี้ของผมอะจะมี อัลฟามอน โอดูเคน มี เจส GX นะครับ โอเมกามอน X ที่น่าใช้น่าเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะตอนนั้นก็จะเป็นพวกการ์ด rare ปกตินะครับ ซึ่งมันสามารถเปิดได้อยู่แล้วนะครับ นี่เนโครมอน นี่อันนี้ของ Violet in Boot นะครับ เป็นดิจิมอนตัวใหม่นะครับ เป็นดิจิมอนประเภทผี นะ ต้องใช้มันไทผีแล้วกันนะฮะ ตัวมันเนี่ยมันค่อนข้างเล่นสนุกนะ แบบ ตายแล้วบึ้มตัวเองทิ้งเรียกนี่ออกมาในไส้ก็ทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดูดีครับ นี่เป็นระดับ SR นะ PA ก็เอาเรื่อง <laughs> แต่ผมคงไม่งอกสายนี้แน่ๆ ถึงผมจะเป็นคนเล่นสายสีม่วงก็ตาม แต่ว่าไม่ไหวอะ ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าแม่ตามเก็บน้องไวโอเลตตั้งแต่แรกอยู่ด้วย ทั้งที่มีชื่อเราอยู่นั้นด้วยนะ ประเด็น เฮ้ย <gasps> Oh my god! Oh my god! Oh pop! Yes! โอเมกามอน X Antibody ครับอ๋อ อันนี้ใบธรรมดานะ อันนี้มันไม่ใช่ใบ PA นี่คือการ์ดมันอย่างสวยมากเลยโอ้โห ปืนไม่เหมือนจะยิงลำแสงออกมา สุดยอด คือโอเมกามอน X นะฮะ คือเราจะรู้ว่าโอเมกามอนเนี่ยมาอยู่ในหนึ่ง Royal Knight คือผมจะบอกว่าโอเมกามอน X เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นหนึ่งในดิจิมอนเขาเรียกว่าเป็นตามทฤษฎีนะว่าไม่มีใครไม่มีดิจิมอนตัวไหนอ่ะที่จะสามารถต่อกรกับเจ้านี้ได้ ไม่มีทางเอาชนะได้เลย เพราะว่าเขาจะรับพลังจากโอเมก้าอินฟอร์สโคตรแบบโคตรเวอร์อ่ะโอเคครับได้ครับ นี่คือเซกนะฮะนี่คือเซก ถ้าได้ PA จะเจ๋งกว่านี้อีกอ่ะจริงๆมันมีนอกนั้นอีกมันมี Ghost Rare ด้วยไอ้ Ghost Rare เนี่ยโคตรแพง <laughs> รอบก่อนที่ผมเปิด dukemon ใช่ไหมก็ Ghost Rare เหมือนกันเป็นแบบเขาเรียกนะเป็นนามบัตรใช่ป่ะ เป็นอะไรเป็นบัตรประชาชนแต่การ์ดมันแพงมากนะมันอิงมาจากพวกแบบการ์ดเก่าๆนะครับผมมี3กล่องที่สามารถเปิดได้ครับไปดูกันต่อครับโอเคครับมากล่องที่2นะครับมาดูกันที่นี่กัน ได้เลยเอ่ย ได้ของดีนี่ นี่ปาดไปก่อน โอ้โห บีบีมอนเหรอเนี่ยโอ้โห ลาสตี้ทีราโนมอน สวยว่ะนี่ promo จริงเหรอเนี่ย <laughs> นี่ promo จริงเหรอเนี่ยทำไมอีกการ์ดเกมหนึ่งมันไม่เป็นอะไรแบบนี้บ้างเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะไอ้พวก SR เนี่ยผมก็อยากให้มันครบๆบ้าง อย่างเช่นแบบอย่างนั้นก็ยังเล่นได้แล้วว่าอ้าว อยากให้ผมเล่นใช่ไหมเนี่ย Heavy Metal เนี่ยนะฮะได้มาเป็นใบที่2ครับ อีก deck หนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือ deck ตัวของ Alphamon นะครับแล้วก็ตัวของ Oriumon ที่ออกมาใหม่นะครับมันจะทำให้ deck เนี่ยมันเล่นได้ flow ขึ้นแล้วก็เป็นสายใหม่ของพวก Chronicle นะครับChronicle นี่คือแบบเล่นได้ดีมากนะฮะดูเก่งเลยทีเดียวโดยเฉพาะ Alphamon Oryuken นี่แหละ <laughs> ตัวดีเลยจนเป็น S นะถ้าได้ PA มันสวยมากนะ Alphamon Oryuken อ่ะมันมีทั้งแบบมี PA แล้วมีแบบ SP ด้วยนะครับไอ้พวกสายของ Liberator นี่ผมไม่ได้เก็บเลยนะ เพราะว่าผมไม่เล่นเลยมั้งของ Liberator นะฮะ Oh my god <laughs> เซฟากามอน S ครับเป็นเซกอีกตัวหนึ่งครับและนี่ครับเป็นใบธรรมดา โอ้ย คือเซฟากามอน S เนี่ยมันมีหมด3แบบจะมีใบแบบนี้นะครับมี PA แล้วก็มีแบบคือแม่งแบบโอ้โห อะไรนะมีลายเส้นของคนที่เขาวาด SP เนี่ยคือคนที่วาด The Promised Neverland นั่นเองนะครับบอกเลยว่าลายเส้นเขาโหดมากทำโคตรถึงคือผมเห็นครั้งแรกคือแบบว้าวมากโดยเฉพาะ Imperialdramon Fighter Mode ไวรัสเจ๋งมากอ่ะยังสวยอ่ะ นี่คือลายเส้นของคนแบบมีฝีมืออ่ะวาดดิจิมอนอ่ะ เอาละเสกออกแล้วครับแล้วผมจะหวังอะไรได้อีกวะเนี่ยหวังเบิ้ลใช่ไหมใบก่อนก็มีนะครับไม่เล่นเลยครับเจมอนอุตส่าห์สะสมมาสุดท้ายก็ไม่เล่นเจเนี่ยเพื่อเล่นแทนอุ้ยอะไรอุ้ย เด็กมอนบอสใหญ่ นี่คือบอสที่ตีกับอัลฟามอนอูริเคนนะครับแล้วก็โอเมกามอนเอ็กซ์มีอะไรออกด้วย เป็นเงาเงาครับเป็นเงาเงาออกเบิ้ลหรือเปล่า เจสมอน GX ครับ อย่างเท่ PA สวยมากโคตรสวยโคตรสวยจริงๆแต่ว่าระดับ SP ก็สวยเหมือนกันนะน่าจะครบแล้วนะครับไม่น่ามีแล้ว หมดแล้วนะครับอันนี้เป็นเฟนลูลูกามอนมาออกแล้วเอ่ย ปั๊บวีมอนครับกับโบมอน โอ้ my god เดมิ ไพดามอนโอ้โหออกหมาอีกแล้ว อ๋อเฟนลิวลูกามอนทาเคมิคาสุจิ ไม่มีไม่เก็บไม่เล่นเลยครับไม่มีเลย อะไรวะ PA อันเนี้ย PA สีเขียว สีเขียวใครวะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ปึ๊บ เด็กมอนครับเด็กมอน PA โอ้ยมันแค่ต่างมุมมองเองอะ ต่างกันไหมใบนี้ไม่น่าจะใช่ใบสามัญนะครับมันไม่มีลดค่าลง <laughs> โอเค PA กล่องออกอันนี้ฮะ SR ออกอะไรวะเนี่ยอุ้ย อัลฟามอนโอริวเค็ง จริงๆผมชอบตัวนี้มากนะ เพราะว่าคือมันเท่อยู่แล้ว และการ์ดนี้มันดีมากตรงที่ว่ามัน Jogress ได้ครับ ระบบ Jogress คือระบบที่ดีที่สุด คือมัน Jogress กับ สีดำดำแล้วก็บวกกับเหลืองหรือแดงก็ได้นะครับ เอาไว้เล่นกับตัวอื่นได้ด้วยนะครับ Jogress ขึ้นมาเป็นอัลฟามอนโอริเคน -15,000จนตัวเทิร์นฝั่งตรงข้ามนะครับแท้1ฮิว1ถ้า Jogress นะฮะ ค่อนข้างเหี้ยมมากครับสีเขียวหลุดบวกเมม3อีกเหลือจะเชื่อ โอ้โห SR ครับออกนี่ฮะ เอ็กซามอน ผมไม่เล่นครับ ผมกำลังกำหมัดอยู่ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าชุดนี้น่าจะมี Examon X นะครับ แต่ว่าในโครงของมันอ่ะมันไม่มีตัวของ Dragomon X ก็คิดว่าไม่น่าจะมี X นะครับแต่ว่ามี Examon นะครับ ไม่รู้จะเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่าสำหรับ ชุดนี้ แต่เชื่อว่าต้องพังงาดขึ้นแน่ๆนะครับ เป็นตัวที่แบบเป็นบอสใหญ่ของชุดเนี่ยชุด EX3 ได้ ตอนนี้กล่องสุดท้ายละ มาออกเลยปุ๊บ โอ้โหโอ้ นี่แหละนี่แหละสวรรค์ฮินะจัง โอ้ฮินะครับ อันนี้อยู่ใน มันเป็นของเสริมนะครับของ deck ก็คือเมทัลลิกดามอนแล้วก็โวเคนิกดามอนนั่นแหละนะครับ โอ้ my god ฮินะล็อกเมมนะฮะโอ้สวยมาก น่ารักมาก ๆ เลย มันมาหลายๆคนที่เคยเล่นเกมดิจิมอนในมือถือจะมีดิจิมอนลิงก์นะครับ ก็ตัวละครตัวนี้แหละนะครับ ขอแค่โอเมก้าวัน X อีกใบหนึ่งผมว่ามันจะ work มาก oh my god Invisimon ผมไม่อยากได้ตัวนี้เลย ปล่อยผ่านไปแต่นี่มันเป็น SR นะครับ เพื่อนๆลองดู PA นะครับ เป็น PA ที่แบบว่าล่องหนจริง ๆ นะครับ ได้ไหมอยากได้โอเม X อีกใบหนึ่งโอเม X อีกใบหนึ่ง เซฟากอมอน S โอ้ แม่งเงยไม่มา PA นะ ไม่มาใบธรรมดาด้วย โอ้โห แล้วไม่เล่นไง ไม่เล่น Liberator ไง Liberator ไม่เล่น สีเขียวก็ไม่แตะ และเป็นสีที่ผมไม่เล่นด้วยสีเขียวเนี่ย โอ้ fuck โอ้โหกิก้าซีดามอนครับ ไอ้พวกอควา หรือไม่ก็พวกสัตว์น้ำซีฟู้ดทั้งหลายก็ผมก็ไม่แตะด้วย อุ้ยอุ้ย SR SR แหละ SR ครับ เป็น Chaosmon ครับ Water Arm ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่งมาก เก่งเก่ง จับนอนตามไส้เลเวล6นะครับ แล้วก็เมมบวก1แล้วก็เมมบวก1ตามนั้นนะ แล้วก็มีพวก อะไรนะฝั่งตรงข้าม ห้ามลุก effect on play ไม่ทำงานนะครับจนเทิร์นฝั่งตรงข้าม แล้วมี partition อีกต่างหากตีเพิ่ม skill บวกอีกหนึ่งนะครับ เป็นใบที่ดีมากๆ PA ก็สวยด้วยนะครับสำหรับตัวของ Chaosmon อ้าวไปสุดท้ายเป็น Examon SR เหมือนเราได้ดีใจแค่ช่วงแรกนะ ช่วงท้ายไม่ดีใจเลยเนี่ยสี่บล็อกนี้เรียกว่าเกลือไหมเนี่ย คือมันเป็นเสกที่ผมไม่ใช้ เสกใช้ใบหนึ่งแต่มันออกเสกธรรมดา3ใบแต่มันไม่ใช่ PA